เชื่อกูแม่ง ก๊อตวะ
ไม่เจอพี่ครับ
ได้ดอกไม้เยอะกว่าเราอีก
ก็อยู่แล้วคนคนฮอตอย่างนี้นะฮะฮอตจนเกรียมเลยฮะดูดิ
กล้องมึงแม่งซามูเหรอ
มันเปิดระบบกล้องกันสั่นเลย
อ๋อกันสั่น
เออ
ต้องเจอพี่เขาบ้างนะ
มองหาดิจะเจอก็ได้เออ
พยายามมองอยู่นะ พยายาม
แถบเหรอ
เฮ้ยวันนี้กลับหลังกับกูไหม
ทำไม
มึงเอามอไซค์มาหรือรถมา
ไม่ได้เอามา
รถมึงไปรับหลังเลยนะ
เออลุยไม่ให้ไข่เลยตอนน้องเขาให้ดอกไม้ลุยไม่ได้ให้เลยเฮีย เสียใจวะ
ตุ๊กตาตัวละกี่บาท
หึ
ตุ๊กตาตัวละกี่บาทแพงไหม
ให้ร้อยหนึ่งมั้ง
ไม่ดูไหม
ไม่ไม่ได้ดูดูแต่ดอกไม้
ไอ้ทิ้งฟรีเกินเลยเดี๋ยวเราดึง
โชกุน ตอบกันถือดิ
นัด
ไอ้เชี่ยบังกล้องอีก หรือกูไม่เจอพี่เขาได้
มันดังว่ะ ก็เลยสองดอกอย่างเงี้ย
ยืมแม่นมากัน
ถ้าถ้าเจอพี่เขาทำไง
ก็
โยนโทรศัพท์ทิ้งไงนะ
ไม่เอามาให้เราก็ได้แล้วก็เราหาให้
<laughs> เอางั้นนะ
เออ นี่ไงนี่ไง
ไหน พี่เขาหายไปไหนอะ
ที่เขาอยู่เอ้า
ฮะ
เขาหลบไงเขาสวนนายเออ
เขาหนีแล้วเหรอ ไม่ใช่เขาไปแล้วเหรอ
ไปดิ
จะอีเกินไอ้เหี้ย
นี่ก็เล่นสอง
ไม่เจอจริงไงเนี่ย เฮ้ย เชี่ย พี่เขาอยู่ไหนอะ
ถ้าไม่ให้ตอนงานจบก็ได้
ตอนเรียนจบนะ
งานจบงานจบ
งานจบไปแล้ว
เออในงานนี้จบไปให้
อ่า อ่า แม่งไม่ได้ถ่าย
ไม่รู้
กู หรือกูจะถ่ายแม่งยี่สิบนาทีอะ
ไม่มันตัดไปเรื่อยๆแบบคัด คัดสีคัดตก
เขาโตรีบตา
คัดตก
ไม่เชื่อเลยแต่ผู้ชายแล้วอ่ะ น็อตไม่ทำขนมมาแจกสาวอ่ะ ไม่ให้แม่ทำขนมมาแจกสาวอ่ะ
นี่แต่กู
<laughs>